จากเรื่องของการรักษาพระสงฆ์นะคะ มากันที่เรื่องของ PM 2.5 กันบ้างนะคะ หลายครั้งนะคะ เราก็ได้ยินเรื่องของการรณรงค์ลดค่าฝุ่น PM 2.5 และเราก็รู้นะคะว่าที่มาของค่าฝุ่น PM 2.5 ที่มากๆเนี่ยก็คือมาจากการเผาทางการเกษตรเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
รวมถึงเผาขยะอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ ซึ่งที่เมืองเลยค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าจะเดินหน้าเป็นต้นแบบจังหวัดที่ไม่มีการเผาค่ะ จังหวัดเลยค่ะ เดินหน้าเมืองต้นแบบปลอดการเผานะคะ สู่ Net Zero Emission ค่ะ สร้างโลกเกษตรกรที่ยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหาการเผาในที่โล่งนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรค่ะ ตั้งเป้าให้เกษตรกรในพื้นที่สามารถเข้าถึงเครื่องจักรกลการเกษตร และนำไปใช้ทำการเกษตรปลอดการเผาค่ะ ที่โรงแรมมาเบิลอาร์ชเดอเลยอำเภอเมือง จังหวัดเลย นายอนุพงษ์คำภูแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย และนางวราพรโอสถาพันธ์ กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการ Net Zero Emission จังหวัดเลย โดยมีนายสำเร็จภูแสนศรีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ภาคเอกชนและสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ เพื่อร่วมกันผลักดันนโยบายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ของจังหวัดเลย ภายในปี 2585 ภายใต้แนวคิด เมืองต้นแบบปลอดการเผาสู่ Net Zero Emission ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากภาวะโลกร้อน เป็นการผลักดันนโยบายรัฐบาลในการงดเผาวัสดุทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเผาตอซังหรือเผาอ้อย แก้ปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและอนุภาค PM 2.5 จากการเผานะคะหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรค่ะ โดยจะส่งเสริมระบบการบริหารจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้เกิดประโยชน์ พร้อมกันนี้ค่ะ บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ได้มอบรถแทรกเตอร์จำนวน 2 คัน พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงให้กับอุทยานแห่งชาติภูกระดึง เพื่อภารกิจพิชิตไฟป่า และฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
สำหรับโครงการเกษตรปลอดการเผาเกษตรลดโลกร้อนนะคะ บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ ก็ได้ดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่ปี 2559 เพื่อแก้ปัญหาการเผาในที่โล่ง โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตร ตั้งเป้าให้เกษตรกรในพื้นที่สามารถเข้าถึงเครื่องจักรกลการเกษตร แล้วก็นำไปใช้ทำการเกษตรแบบปลอดการเผา สอดคล้องกับเป้าหมายภาครัฐนะคะ ในการลดการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยจังหวัดเลยค่ะ เป็นจังหวัดที่ 11 ของโครงการ เป็นการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และก็ผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าจังหวัดเลย ผลักดันให้เป็นจังหวัดต้นแบบในการขับเคลื่อนโครงการนี้ ให้เป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
อืม
ก็อย่างที่น้องหนูดีบอกว่าเรื่องของเกษตรนะคะ สามารถที่จะสร้าง PM 2.5 เนี่ยได้เป็นปริมาณมาก เพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน
ค่ะ
งดการเผานะคะ
อืม